บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพอมและ English for You by Yes iStyle กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเหมือนเดิมทุกครั้งที่เจอครูพอมเราต้องเรียนอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษด้วยกัน แล้วก็จะมีบทเรียนใหม่ทุกครั้งที่เราเจอกันนะครับ แต่ก็ใช่ว่าของเก่านะครับ สิ่งที่เราเรียนกันไปแล้วจะลืมนะครับ ต้องห้ามลืมนะครับ อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะครับ เพราะภาษาอังกฤษที่ครูพอมสอนไปในทุกๆ เรื่องเนี่ยมีความสำคัญเท่ากันหมดนะครับ เพราะว่าเราสามารถนำเรื่องต่างๆเนี่ยไปใช้ได้ในทั้งชีวิตประจำวันทั้งในการเรียนการสอบเลยนะครับผม วันนี้นะครับครูพอมก็เตรียมเรื่องใหม่มานะครับ ที่จะมาสอนนักเรียนซึ่งเป็นเรื่องของ another other and the other นะครับ ก็คือวิธีการใช้ทั้ง 3 คำนี้นะครับว่ามีวิธีการใช้ยังไงนะครับในภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะครับผม ตัวแรกนะครับก็คือการใช้คำว่า another นะครับ another เนี่ยมันเป็นคำที่รวมมาจากคำว่า and นะครับ แล้วก็ other นะครับ ก็จะกลายเป็นคำว่า another นั่นเอง วิธีง่ายๆนะครับ เวลาที่เราคิดถึงคำว่า another เนี่ย ให้เราคิดว่ามันคือ one more นะครับ หรือว่ามันคือสิ่งที่มากกว่า 1 สิ่ง มันต้องมีอีกนะครับ มีเพิ่มไปอีกนะครับผม ซึ่ง another เนี่ยมีวิธีใช้หลายแบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยว่ามีแบบใดบ้างนะครับ แบบแรกนะครับก็คือใช้เป็น adjective นั่นเองนะครับผม ใช้ another เป็น adjective นะครับ adjective ในที่นี้ก็อย่าลืมนะครับ ที่ครูพรมสอนไป adjective มันมีหน้าที่ขยายคำนามใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่หน้าคำนาม แต่ว่าเราก็จะมีข้อยกเว้นว่า another เนี่ยสามารถอยู่หน้าคำนามประเภทไหนนะครับผม ซึ่งสามารถนำหน้าได้แค่คำนามเอกพจน์ที่นับได้เท่านั้นนะครับ หรือว่าก็คือ singular countable noun นะครับผม ต้องเป็น singular countable noun หรือว่าคำนามเอกพจน์ที่นับได้นั่นเองนะครับ มีลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างเช่นประโยคนี้ครับ Please bring me another spoon นะครับ ประโยคนี้แปลว่า ช่วยรบกวนหยิบช้อนอีกคันหนึ่งให้ฉันหน่อยได้ไหมนะครับ ช้อนนี่นะครับ ช้อน spoon ซึ่ง spoon เนี่ยนับได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเห็นจับต้องได้ว่าช้อนเนี่ย1คัน 2 คันนะครับผม เพราะฉะนั้นเป็นเอกพจน์นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็น spoon ที่เติม s ถ้าเติม s จะกลายเป็นพหูพจน์แล้วจะไม่เข้ากับคำบรรยายตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นเอกพจน์นะครับ และ another ตัวนี้มาขยาย spoon ตัวนี้นะครับ another เป็น adjective นั่นเอง เราจะไม่สามารถนำคำนามที่เป็น plural นะครับ หรือว่าเป็นพหูพจน์มาอยู่หลัง another ได้นะครับ ต้องเป็นเอกพจน์ที่นับได้เท่านั้น ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ แบบที่ 2 นะครับ ก็คือการใช้ another เป็น subject pronoun หรือว่าเป็นคำสรรพนามที่เป็นประธานของประโยคนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องใช้คำกริยาที่เป็นกริยาเอกพจน์นะครับ เพราะว่าการที่เราใช้ another เป็น subject pronoun เนี่ย เราจะมองว่ามันคือเอกพจน์เป็นหนึ่งสิ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คำกริยาเป็นเอกพจน์เพื่อให้เกิดความสอดคล้องกันนั่นเองนะครับ มาดูที่ตัวอย่างประโยคครับ Another of his sisters lives in France ก็คือประโยคนี้แปลว่า น้องสาวของเขาอีกคนนึงเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับ อย่างที่เราจะเห็นนะครับว่า another ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น subject pronoun นะครับ และหมายความว่าเป็นเอกพจน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่เรากำลังกล่าวกันถึงอยู่เนี่ย another of his sisters ก็แปลว่าน้องสาวอีกหนึ่งคนนะครับ อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งคน ไม่ใช่หลายคนครับ แค่อีกหนึ่งคน เพราะว่ากริยาตรงนี้นะครับ verb เป็นเอกพจน์นะครับผม เติม s ก็ต้องใช้ให้สอดคล้องกันนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ต่อมานะครับ ข้อพึงระวังของการใช้ another นะครับ ก็คือ another เนี่ยจะใช้ไม่สามารถใช้คำเหล่านี้นะครับ ที่เราเรียกว่า determiner นะครับ มาวางไว้ข้างหน้า another ได้นะครับ ก็คือ a an แล้วก็ the เนี่ยครับ เป็น determiner เนี่ย เราไม่สามารถนำมันมาวางไว้ข้างหน้า another ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอย่างประโยคกัน ประโยคนะครับก็คือ the another customer wants a coffee นะครับ ประโยคนี้นะครับมันผิดนะครับ เราอาจจะเข้าใจนะครับว่ามันแปลว่าอะไรแต่ทางหลักgrammar และการพูดเนี่ยมันผิดนะครับ เพราะว่ามันมีคำว่า the ตรงนี้นะครับที่เป็น determiner มานำหน้า another นะครับ ซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าถูกต้องเราก็ใช้แค่ว่า another customer wants a coffee นะครับ แปลว่าลูกค้าอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องการเครื่องดื่มกาแฟนั่นเองครับผม โอเคนะครับ เรามาดูกันต่อเลย ต่อมาคือการใช้ other นะครับ เมื่อกี้จบลงไปแล้วนะครับกับการใช้ another อันนี้จะเป็นตัวที่2นะครับ ก็คือการใช้ other นั่นเองนะครับผม other เนี่ยความหมายของมันเวลาที่เรานึกถึง other เนี่ยให้เราคิดว่ามันคือสิ่งที่นอกเหนือ เป็นตัวเลือกหรือเป็นสิ่งที่ต่างกันออกไปนะครับ จะไม่ใช่เหมือนเดิม ไม่ใช่กับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่นั่นเองนะครับผม ซึ่ง other ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับ another นะครับ เราสามารถใช้ other กับคำนามบางประเภทได้นะครับ ไม่ได้ใช้ได้กับทุกอย่าง ซึ่งมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือใช้ได้กับคำนามเอกพจน์นับได้นะครับ แบบแรกเลย แล้วก็คำนามพหูพจน์นับได้นะครับ แบบที่ 2 และแบบที่ 3 คือคำนามที่นับไม่ได้นะครับคำนามเอกพจน์นับได้นะครับ ตัวนี้คือเหมือนเมื่อกี้เลยครับ singular countable noun นะครับ คือคำนามเอกพจน์นับได้ ส่วนอันที่ 2 ครับคำนามพหูพจน์นับได้คือ plural countable noun นะครับผม ส่วนประเภทที่ 3 ครับ คือคำนามที่นับไม่ได้ครับ คือ uncountable noun นะครับ uncountable noun คือคำนามที่นับไม่ได้ ทั้ง 3 ประเภทนี้คือคำที่ใช้ร่วมกับ other ได้นะครับ other จะต้องอยู่หน้า แล้วคำนามจะต้องตามหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในประโยค เช่นนะครับ 3 ประโยคนี้ ประโยคแรกกันเลยนะครับ The other window is open นะครับ The other window is open ประโยคนี้นะครับ เราเห็นใช่ไหมครับว่าเราใช้ other ตรงนี้ window ตามหลังมา ซึ่ง window ตัวนี้เป็น singular countable noun หรือว่าก็คือคำนามเอกพจน์ นับได้นั่นเองนะครับผม เพราะว่า Window ตัวนี้นะครับ เราไม่ได้มีการเติม s เข้าไปที่ท้ายคำและ Window หน้าต่างนะครับ เราสามารถนับได้นะครับว่าหน้าต่าง 1 บาน หน้าต่าง 2 บานอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะถูกต้องในการที่ใช้ other กับ window คำนี้นะครับ มาดูที่ประโยคที่ 2 ครับ The other stores are just open นะครับ The other stores are open นะครับ ประโยคนี้เราเห็น other แล้วใช่ไหมครับผม และคำข้างหลังของมันคือ stores ที่แปลว่าร้านนะครับ ร้านขายของหรืออะไรต่างๆ ซึ่ง stores คำนี้เป็นคำนามพหูพจน์นะครับ เพราะว่าเติม s และเรายังสามารถนับได้นะครับ เป็นคำนามพหูพจน์ที่นับได้ เพราะว่าเราเติม s ลงไป ร้านขายของเนี่ยเราสามารถนับได้ว่า 1 ร้าน 2 ร้านมันมีกี่ร้านใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ other กับ stores ตรงนี้ก็คือถูกต้องนะครับ ถือว่าใช้ได้ถูกต้องแล้วก็เข้ากับคำบรรยายที่ครูพอมได้บอกไปนะครับ ส่วนอันที่ 3 ครับผม Do you have any other sugar? Do you have any other sugar? ก็คือประโยคนี้นะครับ เราก็ดูกันก่อนว่า other ตัวนี้ใช้กับ sugar ตัวนี้ ซึ่ง sugar นะครับคือน้ำตาลใช่ไหมครับ น้ำตาลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนับได้นะครับ เพราะว่ามันเล็กมาก เราหยิบขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นน้ำตาลจะเป็นคำนามนับไม่ได้นะครับ ก็คือ uncountable noun นั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถใช้กับ other ได้ เพราะว่า other ใช้ได้กับคำนามเอกพจน์นับได้ คำนามพหูพจน์นับได้ แล้วก็คำนามที่นับไม่ได้นั่นเองครับผม นี่ก็เป็นตัวอย่างทั้ง 3 แบบ 3 ประเภทที่เราสามารถใช้ other ได้นะครับ กับคำนามประเภทต่างๆ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวครูพอมจะมีประโยคที่เป็นการอธิบายให้มากขึ้นครับ กับการใช้ other กับคำนามพหูพจน์นับได้นะครับผม มาเริ่มกันที่ประโยคแรกครับ We have other shirts if you want ประโยคนี้ก็คือเรามีเสื้ออีกหลายตัวถ้าคุณต้องการนะครับ ก็คือเสื้อที่เขาให้เราเลือกนะครับ เราต้องมาดูกันเหมือนเดิมครับ other ตัวนี้เหมือนเดิม แล้วก็ shirts ตัวนี้นะครับ เป็น plural นะครับ แล้วก็ shirt เนี่ยเราสามารถนับได้เป็น plural ก็ถือว่าใช้ได้ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 2 คือ Have you got any other store locations นะครับ เราต้องมาดูตรงนี้ก่อนเลย Other แล้วก็ store locations นะครับ locations ตัวนี้อย่างที่เห็นเลยครับว่ามันเป็น plural นะครับ เป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นการใช้ other กับพหูพจน์ตรงนี้คำนามที่นับได้ก็ถูกต้องนะครับผม ต่อมาครับ Some days are windy though other days can be very hot นะครับผม ข้อนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ให้เราดูที่ other ตรงนี้ แล้วก็ days days คือวันใช่ไหมครับ เราสามารถนับได้ แล้วก็เป็นพหูพจน์ด้วย ก็ถือว่าประโยคนี้ใช้ได้ถูกต้องนะครับผม ประโยคต่อมาครับ I have invited some other people other เหมือนเดิมครับ แล้วก็ people people เนี่ยเป็นพหูพจน์ใช่ไหมครับ แปลว่าผู้คน กลับกันนะครับ ตรงนี้ถ้าเราใช้ people เราใช้เป็น person แทนเนี่ย ก็จะผิดนะครับ เราไม่สามารถใช้ว่า I have invited some other person ได้ เพราะว่า person เป็นคำเอกพจน์นะครับ ส่วน people เนี่ยเป็นคำพหูพจน์นั่นเอง เพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกต้องนะครับผม แต่เราสามารถใช้อะไรกับ person ได้ครับ เราสามารถใช้กับ another ได้ครับผม Another person จะถูกต้องนะครับ ต่อมาครับที่ประโยคสุดท้ายนะครับ ก็คือ I can't work for you because I'm too busy with other things นะครับ ประโยคนี้นะครับก็คือใช้ได้อย่างถูกต้องเหมือนเดิมครับ เพราะว่า other บวกกับ things ที่เป็น plural และนับได้นะครับ ประโยคนี้ถ้าแปลก็แปลว่า ผมไม่สามารถทำงานกับคุณได้ เพราะว่าผมกำลังยุ่งอยู่กับสิ่งอื่น ๆ นะครับผม Other things นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างประโยคที่อธิบายให้เห็นถึงความชัดเจนมากขึ้นนะครับ เวลาใช้ other กับคำนามพหูพจน์นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับ ต่อมาครับคือการใช้คำว่า other กับคำว่า ones นะครับ ones ที่แปลว่า 1 แล้วเติม s เข้าไปข้างหลังนะครับ แต่เราจะใช้ได้ต่อเมื่อเราทราบความหมายของคำว่า one จากประโยคก่อนหน้านะครับ ไม่สามารถใช้ลอยๆ ได้นั่นเอง มาดูที่ตัวอย่างครับผม We don't need those papers. We need other ones นะครับ ประโยคนี้นะครับ papers ตัวนี้เห็นไหมครับว่ามี s แล้วก็เป็น plural นะครับผม เพราะฉะนั้น other ตัวนี้แล้วก็ ones ก็คือใช้ได้ถูกต้อง เพราะว่า one ตัวนี้ refer มาถึง papers ข้างหน้า เลยเติม s นะครับ one มันสามารถแปลว่าชิ้นหนึ่งหรือว่าอันหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือแปลว่าสิ่งของก็ได้ แต่ว่าที่เราเป็น ones เติม s ตรงนี้เนี่ย เพราะว่า papers ข้างหน้ามันเติม s แล้วมัน refer กลับมาที่ paper นะครับผม โอเคนะครับ มาดูที่ประโยคที่ 2 นะครับผม เป็น A กับ B นะครับคุยกัน ก็คือ A บอกว่า you can borrow my notes if you like ก็คือคุณยืมสมุดจดบันทึกของฉันไปก็ได้นะ ถ้าคุณต้องการเนี่ย ส่วน B ก็ตอบกลับมาว่า thanks but I need other ones นะครับ ก็คือขอบคุณมากแต่ว่าฉันต้องการอันอื่นนั่นเอง ซึ่ง other ตัวนี้ใช้กับ one เห็นแล้วใช่ไหมครับ เหมือนเดิมเลย แต่ ones ตัวนี้ก็ refer ไปถึงที่ A พูดนะครับ ก็คือ notes นั่นเอง ถึงจะพูดคนละคนกัน แต่ถ้าเรารู้ว่าเราใช้คำ ones เนี่ยคำว่า ones แทนอะไร ก็จะเกิดความเข้าใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ถูกต้อง เราไม่สามารถใช้ได้โดดๆ แต่ว่าต้องใช้คำว่า ones เมื่อเรารู้ว่าเราจะสื่อคำว่า ones ไปถึงอะไรนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมากันต่อเลยนะครับผม ต่อมาในตัวที่ 3 นะครับ เราจบไปแล้วกับการใช้ another แล้วก็การใช้ other นะครับ ต่อมาตัวที่ 3 ตัวนี้คือการใช้ the other นะครับ ซึ่ง the other เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะพูดถึงสิ่งหนึ่งนะครับที่เหลืออยู่จากอีกสิ่งหนึ่ง หรือว่าสิ่งที่นอกเหนือจากสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่ เป็นตัวเลือกนะครับผม ลักษณะการใช้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวอย่างประโยคกันเลย ประโยคแรกนะครับ I don't want this pen. I want the other pen นะครับ ก็คือ เห็นไหมครับ the other แล้วก็ pen นี่ก็ pen เห็นไหมครับปึ๊บมา มันแปลว่าฉันไม่ต้องการปากกาด้ามนี้ ฉันต้องการด้ามอื่นนะครับ ก็คือเรากำลังพูดถึงสิ่งที่นอกเหนือไปจากสิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่ก็คือปากกา เราพูดถึงปากกาอีกด้ามหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเลือกให้เราเลือกว่าเราไม่ชอบอันนี้ เราจะไปเลือกอีกอันหนึ่งนั่นเองนะครับ ประโยคที่2ครับคือ pass me the other glass I don't like this one นะครับ pass me the other glass I don't like this one แปลว่าช่วยส่งแก้วน้ำอีกอันนึงมาให้ฉันหน่อย เพราะว่าฉันไม่ชอบอันนี้นั่นเอง ก็เช่นเดิมครับ การใช้ the other ตรงนี้กับ glass ซึ่ง glass เนี่ยก็คือ this one นะครับ มันคือสิ่งเดียวกันนั่นเอง มันเป็นสิ่งที่เราพูดถึง glass ใบนี้อยู่ แล้วเราก็ไปพูดถึง glass ใบอื่นที่เป็นตัวเลือกนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อมาครับผม มาถึงจุดที่นักเรียนอาจจะชอบที่สุดกันแล้วนะครับ ก็คือแบบฝึกหัดนั่นเอง exercise นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ครูพอมจะมีโจทย์มาให้ทำกันนะครับ เพื่อทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนกันไป แล้วเราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโจทย์วันนี้คืออะไรครับ โจทย์ก็คือ practice using the words another, other and the other นั่นเองก็คือให้เราฝึกใช้นะครับคำ the other, another แล้วก็ other นะครับในประโยคว่าเราควรใช้คำไหนนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันที่ข้อแรกเลยครับ If you want one more นะครับ I want แล้วก็ blank ตรงนี้ไปนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ piece of pie นะครับ เราพูดคำประโยคนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการบางสิ่งมากขึ้นอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือเราต้องการพายมากขึ้นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ 1 ชิ้นพูดถึง 1 เราต้องใช้อะไรครับ Another นั่นเองนะครับ ก็คือ I want another piece of pie นะครับ ก็คือฉันต้องการพายอีก 1 ชิ้นนะครับผม โอเคนะครับ มาดูที่ข้อที่ 2 ครับ ข้อนี้นะครับ เราจะพูดประโยคนี้ครับ I don't want this drink I want ตุ๊ดตุ๊ด drink เราพูดประโยคนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ต้องการสิ่งนี้นะครับ แต่เราต้องการอีกสิ่งหนึ่งก็คือ if you want not this one but that one นะครับ เราต้องการไม่ได้เราไม่ได้ต้องการสิ่งนี้ เราต้องการสิ่งนู้น เพราะฉะนั้นเราจะพูดว่า I don't want this drink I want ตึ๊ดตึ๊ด drink นะครับ เป็น 2 อัน เป็นตัวเลือกนะครับผม เพราะฉะนั้นต้องเป็น the other นั่นเองครับ อย่างที่ครูพอมเพิ่งสอนไปว่าการพูดเป็นตัวเลือกหรือว่าพูดถึงอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่เรากำลังพูดอยู่ ก็จะเป็นการใช้ the other นั่นเอง เดี๋ยวมาต่อที่ข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือ I looked at the art but I want to see what I haven't seen แปลว่าฉันเนี่ยดูงานศิลปะไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ฉันอยากดูอย่างอื่นที่ฉันยังไม่เคยเห็นจากงานศิลปะชิ้นนี้นะครับ ก็คืออยากดูงานศิลปะชิ้นอื่นๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย I want to see จุดจุดจุด art ตัวนี้นะครับ เราต้องใช้คำว่า other นั่นเองครับ เพราะว่า other มันใช้ได้กับคำนามเอกพจน์นับได้ คำนามพหูพจน์นับได้ แล้วก็คำนามที่นับไม่ได้นะครับ และ art เนี่ยเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ art is uncountable noun เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ other นะครับ เราจะใช้คำอื่นไม่ได้นะครับผม ต่อมาครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ข้อที่ 4 นะครับผม I don't want rain I want weather นะครับ ก็คือฉันไม่ต้องการฝน ฉันต้องการอากาศแบบอื่นนะครับ weather นะครับ ก็คือ weather เนี่ยก็นับไม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้ามันนับไม่ได้เราก็ต้องใช้เป็น other นั่นเองครับ เพราะว่าเราไม่สามารถนับอากาศได้นะครับผม มาดูครับต่อกันที่ข้อที่ 5 ครับ This is close to the end of the lesson. Do you want จุดๆๆแล้วก็ class นะครับ ก็คือเขาบอกว่าเนี่ย ตอนนี้มันใกล้จะจบ คลาสแล้วนะ Do you want จุดๆๆ class ก็คือคุณต้องการที่จะเรียนคลาสอื่นต่อหรือเปล่า ก็ต้องมาดูครับว่าคำว่า class เนี่ย มันเป็นเอกพจน์ใช่ไหมครับ แล้วมันก็นับได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นคลาสเรียนที่เราสามารถนับได้ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันไม่ใช่พหูพจน์เพราะว่ามันไม่ได้เติม s หรือว่า es ลงไป เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยเราต้องใช้อะไรครับ ที่เป็นเอกพจน์นับได้ก็คือใช้คำว่า Another นั่นเองครับผม Do you want another class แบบนี้ก็ถึงจะถูกต้องนะครับ โอเคครับ นักเรียนทุกคนสำหรับบทเรียนวันนี้นะครับ ก็จบลงแล้วนะครับ ที่เป็นวิธีการใช้สำหรับคำว่า the other other แล้วก็ another นั่นเองนะครับ ในภาษาอังกฤษ การใช้ก็แตกต่างกันไปนะครับ มีทั้งใช้ได้กับคำนามประเภทนี้คำนามประเภทนู้น แล้วก็ใช้ได้กับสิ่งที่นับไม่ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับครูพอมย้ำทุกครั้งว่าอยากให้นักเรียนกลับไปย้ำไปอ่านไปทบทวนสิ่งที่เราเรียนกันไปนำไปใช้ให้ถูกต้องนะครับ แล้วทุกคนจะเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ ส่วนวันนี้นะครับครูพอมและ English for You by Yes iStyle ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ วันนี้พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
English for You by Yes iStyle.